อันนี้เป็นการตำมวลสารในการสร้างพระสมเด็จนะครับ โดยพระอาจารย์เอกับสามเณรน้อย สองรูปร่วมกัน พระอาจารย์เอครับ มวลสารนี้ทำพระสมเด็จอะไรครับ
เอ่อเป็นพระพิมพ์ของขวัญหลวงพ่อแสวงครับ
หลวงพ่อแสวง นะครับ วัดโพแดน พระของขวัญ
เป็นสมเด็จของขวัญมีตัวอย่างให้เขาไหม
นะครับ
สมเด็จอยู่ไหนท่านนี่นี่สมเด็จพิมพ์ของขวัญ
นี่
สำหรับแจก
แจกนะครับ ในเนื่องในโอกาสอะไรครับ
ก็ใครทำบุญร่วมกับหลวงพ่อแหวงก็จะมีสมเด็จของขวัญแจก
ครับ
ทำบุญยี่สิบบาทก็แจกทำบุญร้อยก็แจกองค์เดียว
ครับ อันนี้มวลสารนี่มีอะไรบ้างผงพุทธคุณ
เป็นผงพุทธคุณ
ครับ
ว่านร้อยแปด
ครับ
เกสรร้อยแปด
ครับ อืม
ทำพระแต่ละครกมันต้องตั้งใจ
นี่ ครับ นี่
ตั้งใจทำที่จะเป็นพระองค์หนึ่งก็ต้องใช้เวลาต้องความตั้งใจดี
ครับ นี่ต้องตำนะฮะ ใช้บดมวลสาร ใช้ครกหินนะครับ ถ้าครกดินไม่ได้นะครับ แตกหมดนะครับ
แตกหมดแน่
ต้องครกหิน นี่ต้องใช้สามเณรด้วยนะครับ นี่ สามเณรต้องตัวใหญ่ด้วยนะครับ ถึงจะมีพลังเยอะ อันนี้ผสมส่วนผสมคือมีน้ำมันตังอิ้ว
น้ำมันตังอิ้วปูน
ปูนเปลือกหอย
ว่าน ว่านร้อยแปดเกสร
ว่านร้อยแปด
แล้วก็กล้วยข้าวสุกข้าวก้นบาท
เกสรกล้วยข้าวสุกนี่ต้องใช้พลังเยอะเลยเนี่ยพระอาจารย์เอต้อง
มันถึงจะเข้ากัน
ต้องให้ เข้ากันอย่างดีเลย
ให้มันเหนียวตามไปเรื่อยๆ
ครับ ตำไปจนกว่าจะเข้ากันนะครับ แล้วกดมาในพิมพ์ เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กว่าจะทำได้นะครับ การทำ พระสมเด็จแต่ละรุ่นนะครับ เนี่ย อันนี้ตามตำราโบราณ
ยังไม่ได้เลย
ในการทำเนื้อมวลสาร
วนไปที่ลูก
เอาสามเณรต้องเนี่ย ต้องเอากล้วยใส่ไปด้วย เพื่อเพิ่มการสมาน
เพิ่มความเหนียว
นะครับ ความเหนียว กล้วยน้ำว้าเราเนี่ยนะครับ ตำใส่เข้าไป น้ำมันตังอิวนี่ช่วยอะไรครับท่าน
ประสานเนื้อให้มันแข็ง
ประสานเนื้อนะครับ ให้คือแห้งแล้วจะแข็งใช่ไหมครับท่านครับ
จะแข็งมาก
อยากได้ เนื้อมวลสารที่เข้ากันแล้วนะครับ แล้วก็ปั๊มกดพิมพ์ไปแล้วครับ พระจะใช้ใบมีดโกนในการตัดขอบนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จเหมือนพระคะแนนครับ หลวงพ่อแสวงวัดโพแดน
เป็นพิมพ์ปากน้ำ
นะครับ พิมพ์คล้ายๆสมเด็จปากน้ำพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับ อันนี้จะ ทำเพื่อไปถวายหลวงพ่อแสวงเพื่อเอาไว้แจกญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่วัดโพแดน ตำบลบางไผ่อำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตรนะครับนี่จะเป็นพระคะแนนแบบนี้ครับสวยงามมากครับปั๊มออกมาแล้วครับ นี่ครับท่านใดที่ร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงพ่อแสวงวัดโพแดนครับก็จะได้รับพระคะแนนแบบนี้ครับ